อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายอับดุลลอฮ์คาริง รองประธานกลุ่ม วิสาหกิจ ชุมชน กลุ่มเลี้ยงผึ้งนาชันโรงวิสาหกิจชุมชนบัยตุลมาลบ้านเจาะปูเน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางเวชีเนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดสิบสองคนครับที่ตั้งของกลุ่ม วิสาหกิจของเราอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านเจาะปูเน ตำบลบางโวยซิเนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับความเป็นมา เริ่มแรกที่เรา จะมาก่อตั้งกลุ่ม ซึ่ง ทาง ประธานกลุ่มเรา คือโตอิหม่ามนะโตอิหม่ามนี้เป็นคนแรก ที่เป็นคนเลี้ยงผึ้งชันโรงในหมู่บ้านของเรา ซึ่ง จากการดูจากการสังเกตโตอิหม่ามเลี้ยงเรา รู้สึกมันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ ซึ่ง เรามาร่วมกันประชุมหารือเพื่อจัดตั้ง นากลุ่ม เลี้ยงผึ้ง ชันโรงวิสาหกิจชุมชนบัยตุลมาลขึ้น องค์ประกอบของสมาชิกมีทั้งเยาวชน กลุ่มผู้นำ ศาสนาผู้นำ ท้องที่อย่างผู้ใหญ่บ้านกก็อยู่ในกลุ่มของเรา การเลี้ยงผึ้งชันโรงของกลุ่มเรานี่มีสามสายพันธุ์หลักๆนะสายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์อิตามา สายพันธุ์ที่สองก็คือโทราซิก้าสายพันธุ์ที่สามก็คือขนเงิน นะขนเงินผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งชันโรงนะเราได้ทำผลิตภัณฑ์สบู่นะสบู่จากน้ำผึ้งที่มีส่วนผสมจากน้ำผึ้งชันโรง และก็ ลูกอมนะลูกอม ลูกอมน้ำผึ้งชันโรง นะรสมะนาวผึ้งชันโรงกลุ่มของเรามีประมาณร้อยรัง นะร้อยรัง ซึ่งอยู่ในละแวกกลุ่มนี้ประมาณสามสิบรังอีกเจ็ดสิบรังนี้อยู่ที่สมาชิกในกลุ่มเราได้จำหน่ายเป็นน้ำผึ้งนะน้ำผึ้ง นะบรรจุขวด เรามีทั้งหมดสี่ขนาด นะ ขนาดเริ่มต้นนี่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะขนาดที่สองก็คือสองร้อยมิลลิลิตรขนาดที่สามก็คือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ขนาดสี่ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คือซึ่งราคาก็ แตกต่างกันไป ช่องทางที่เราจำหน่ายจำหน่ายออนไลน์ นะออนไลน์นี่เราจำหน่ายทางเพจน้ำผึ้งชันโรง วิสาหกิจชุมชนบัยตุลมาล ยะลา แต่ก็ช่องทางอีกช่องก็คือเราขายสถานที่ท่องเที่ยว อย่างที่ หมู่หนึ่งเรานี่มีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือน้ำตกซอลาตอ นะเราได้จำหน่ายที่น้ำตกที่บริเวณน้ำตกซอลาตอให้กับนักท่องเที่ยว